รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับดิฉันณัฐนันท์สุวรรณประสบ ในรายการ Varity Comm Art รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับกิจกรรมต่างๆของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ และในช่วงแรกนะคะ เราจะพาทุกท่านไปติดตามข่าวสารกิจกรรมของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ไปติดตามกันในช่วง คอมอาร์ต News
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับดิฉันสุพรรษามนุนิวงศ์ค่ะ
ดิฉันคัทริยาวันอ้น พบกับพวกเราสองคนในช่วง คอมอาร์ต
Com Arts News ค่ะ
News ค่ะ
รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้ค่ะ
ว่าแต่เป็นกิจกรรมอะไรล่ะคะแคทช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นี่เลยค่ะ กิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์พี่น้อง สี่สามสองหนึ่ง นิเทศศาสตร์ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา พี่ๆนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์เอกการประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมกีฬาเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำคำพ่อสอน ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตพอดีเทคโนโลยีพอเพียง ณ ศูนย์กีฬาในร่มหนึ่ง ซึ่งได้รับเกียรติจากดร.อุศนีเสงพานิช คณบดีคณะวิทยาการจัดการ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณาจารย์ในแต่ละสาขาวิชา และนักศึกษานิเทศศาสตร์ทุกชั้นปีเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ภายในงานนะคะได้มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแชร์บอล และกีฬาพื้นบ้านชนิดต่างๆ มากมาย อีกทั้งยังมีการแสดงเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากนักศึกษาทุกชั้นปี และกิจกรรมร่วมไว้อาลัยแด่พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเพื่อน้อมถวายเป็นราชกุศลอีกด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการแข่งขันกีฬานะคะ ที่ให้ทั้งความสนุกสนานและความสามัคคีค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรามาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าจะมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะคะ กับงานสัมมนาที่มีชื่อว่าจุดประกายฝันสร้างสรรค์คนนิเทศศาสตร์ค่ะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน โดยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานวิชาชีพนิเทศศาสตร์ ตลอดจนยังเป็นแนวทางในการคิดสร้างสรรค์ ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณพันธิพาขวัญทองอิน ผู้บริหารบริษัท Power Plus Organizer มาร่วมเป็นวิทยากรพิเศษค่ะ และภายในงานนะคะยังมีอีกหนึ่งนิทรรศการนะคะ ซึ่งถือได้ว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวกับหัวข้อความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ จัดขึ้นณห้องประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแคทสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้แคทได้อะไรจากการเข้าร่วมงานบ้างคะ
ได้เยอะเลยค่ะ ได้ทั้งข้อคิดและความรู้ดีๆจากท่านวิทยากรมากประสบการณ์ค่ะ ค่ะ และกิจกรรมต่อไปนะคะ แค่ชื่อก็น่าสนใจแล้ว รู้ไหมคะสาวว่าเป็นกิจกรรมอะไร
เอ๊ะกิจกรรมอะไรล่ะคะแคท
นี่เลยค่ะ กิจกรรมการจัดสัมมนาไอเดียสุดชิค ครีเอทีฟสุดอาร์ตนะคะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ โดยนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ เอกการประชาสัมพันธ์ชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาการจัดการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกฝนกระบวนการคิดให้เป็นคนที่มีคุณภาพ โดยสามารถคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณภาสวีศรีบุญ ศิษย์เก่านิเทศศาสตร์ ให้เกียรติเป็นวิทยากร และภายในงานนะคะยังมีนิทรรศการภาพถ่ายขาวดำ รวมผลงานของชาวนิเทศศาสตร์ ณ ห้องประชุมใหญ่คณะวิทยาการจัดการค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ใครไม่ได้เข้าร่วม บอกได้คำเดียวเลยว่าพลาดมากๆ
ใช่แล้วล่ะค่ะสาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ได้เข้าร่วมนะคะ ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยทีเดียว พอได้แสดงความคิดสร้างสรรค์นะคะ รวมถึงนำเสนอสินค้าที่แปลกใหม่และไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ที่เราได้เลือกมานะคะ คือกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของพวกพี่ๆนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สี่ เอกการประชาสัมพันธ์ พี่ๆเขาจะไปทำอะไรกันนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ นำโดยอาจารย์พิชยาพรประคองใจ ประธานหลักสูตรสาขาวิชานิเทศศาสตร์ และนักศึกษาชั้นปีที่สี่ เอกการประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมโครงการผลิตสื่อสร้างสรรค์ ส่งเสริมทักษะวิชาชีพ ภายใต้กิจกรรม ปรับภูมิทัศน์โรงเรียนนี้เพื่อบ้านปากยาง เพื่อถือเป็นการส่งเสริมพัฒนาความรู้ให้กับเยาวชนในระดับประถมศึกษารวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีและสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งยังเป็นการฝึกปฏิบัติจัดกิจกรรมตอบแทนสังคม โดยการเปลี่ยนสีห้องเรียนใหม่ และปรับภูมิทัศน์รอบโรงเรียนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ณ โรงเรียนบ้านปากยาง ตำบลแก่งโสภา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
นี่แหละค่ะ กิจกรรมดีมีประโยชน์นะคะ นอกจากจะทาสีผนังห้องเรียนให้แก่น้องๆแล้ว พวกพี่ๆนะคะยังได้สอดแทรกความรู้ โดยการแปะสื่อการเรียนการสอนตามผนังห้องอีกค่ะ
โอ้โห กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าพวกเรามีโอกาส พวกเราก็อยากที่จะสานต่อกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คอมอาร์ต News กับพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับช่วงแรกกับข่าวสารกิจกรรมของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ และต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับพิธีกรสาวสวยอารมณ์ดี ในช่วงตะลุยคุยแซ่บค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับรถเมล์ในช่วงตะลุยคุยแซดที่จะพาทุกท่านนะคะไปบุกยังสถานที่จัดกิจกรรมของเราเด็กนิเทศศาสตร์กัน ซึ่งวันนี้เลยนะคะถือได้ว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งเลย นั่นก็คือ ละครเวทีทุ่งสารสะเทือนนั่นเองค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะละครเวทีก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
ต้นไม้จะเติบใหญ่ได้นั้น ก็ต้องมีผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ และที่ดินแห่งนี้ข้าจะใช้มันทำนา ทำสวน ปลูกป่า และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เพื่อเป็นแบบอย่างให้ลูกหลานได้เลี้ยงตัวเองต่อไป
ที่ลุงไปคุยกับพวกนายทุนมา นี่มันหมายความว่าลุงจะขายที่ดินตรงนี้จริง ๆ แล้วใช่ไหม
วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีได้มีผู้เสียชีวิตบริเวณชายทุ่งท้ายไร่ที่บ้านทุ่งสาร อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ทราบชื่อคือนายมิ่งมานะยิ่ง ถูกยิงสามนัดบริเวณลำตัว เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
พวกเองนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเลยนะ
หายนี่อยู่เหรอ อย่าดม
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีเยลลี่ปีโป้
อ่า เป็นไงหยดย้อยชะม้อยสีเลยทีเดียวเชียว
ปืน
ดาวเรือง
ทำไมพี่เมธามีปืนด้วยอ่ะ
เออตะเกียบมั้ง ใช่
ไม่เอา ไอ้เมกา
นี่คุณ คุณยิงพี่ทำไมอ่ะ
ขอโทษ พี่หรอก สืบสานและติดตามจากรอยที่พอตั้งใจเหงื่อเราจะเทไป จากหัวใจ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะการแสดงละครเวทีก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราลองไปถามผู้ชมกันดีกว่าค่ะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะเอาปอเชิญด้านนี้ค่ะอ่าค่ะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จากที่เป็นคนจากเอ่ออำเภอพรหมพิรามด้วยก็ได้รู้สึกว่าเราได้เข้าถึงกับทุ่งสารสะเทือนอย่างแท้จริงเลย ก็ถือว่าเป็นที่ดีมากที่ได้มาชมละครเวทีในรอบนี้ค่ะ
ค่ะแล้วคุณล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างกับละครเวทีเรื่องนี้คะ
อ๋อก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็สนุกสนานกับละครเวทีเรื่องนี้มากค่ะ แสดงดีมากเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพี่วายโยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากรู้นะคะว่า character ในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
character ในเรื่องเหรอครับวาโยจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมครับไม่ค่อยพูดจากับใครแล้วก็มีความในใจอะไรบางอย่างครับ
อ๋อค่ะแล้วอยากรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยค่ะตอนซ้อมเนี่ยมีความแบบหลุดกันจนแบบว่ายังไงอะแบบหลุดจนไม่รู้จำบทไม่ได้อย่างเงี้ยไหมคะ
มีครับบางทีหลุดโอ้โหผู้กำกับด่าป้าคองใส่แล้วครับไม่ใช่
<chuckles> ปาของด้วยนะคะค่ะแล้วอยากรู้ว่าตอนซ้อมเนี่ยมีความท้อใจไหมแบบไม่อยากเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> มีครับทุกคนเหนื่อยแล้วก็ท้อกันมากๆแต่ว่าเราทำงานกันเป็นทีมทีมของเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวครับ
อืม
ซึ่งก็เวลาใครท้อเวลาใครมีอะไรก็จะมานั่งคุยกันแล้วเราก็จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันจนถึงวันเนี้ยครับ
ก้าวไปข้างหน้านะคะสู่หน้าผาค่ะเจอพระอาทิตย์
ใช่ครับ อา
<chuckles>
<laughs>
โอเคค่ะยังไงขอให้ฝากไว้นิดนึงค่ะ
ครับยังไงก็พวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆเลยนะครับขอฝากละครเวทีเรื่องทุ่งสานสะเทือนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้กำกับละครเวทีทุ่งสางสะเทือนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ คือผมชื่อนายวสันต์วังสุขครับ เป็นผู้กำกับละครเวทีทุ่งสานสะเทือนนี้ครับ
ค่ะค่ะรถเมย์ก็อยากจะถามนะคะว่าเอ่อทำไมถึงต้องเป็นเรื่องนี้ด้วยคะ
เพราะว่าเรื่อง เรื่องละครเวทีเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ได้เอาหยิบยก จาก เหตุการณ์ที่อยู่ในอำเภออยู่ในบ้านทุ่งสารอำเภอพรหมพิรามครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริง
ค่ะ
ส่วน เรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์บางอย่างตัวละครนะครับเป็นสิ่งสมมุติขึ้นครับ ซึ่งเราอยากจะสื่อสารเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงในพิษณุโลกครับ ออกมาสื่อสารเป็นในรูปแบบของละครเวทีครับ
อื ม ค่ะแล้วคิดว่าผลตอบรับเนี่ยค่ะจะออกมาดีหรือเปล่าคะ
ซึ่งผลตอบรับนะครับจากสองรอบยอดบัตรสองรอบนะครับ ก็มีคนดูประมาณเกือบเต็มเลยครับ จองเกือบเต็มเลยครับ
อืมค่ะเรียกง่ายๆว่าผลตอบรับออกมาดีนะคะ
ครับ
โอเคค่ะมีอะไรจะฝากนิดนึงไหมคะ
ก็ฝากให้อยากจะให้ทุกคนนะครับที่ได้ดูละครเวทีเรื่องนี้นะครับ ได้จดจำแล้วก็มีความสุขกับการดูละครเวทีเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะแล้วยังไงรถเมย์ก็ต้องขอฝากกิจกรรมดีๆของเราสาขาวิชานิเทศศาสตร์ไว้ด้วยนะคะยังไงแล้วรถเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะคะกับพิธีกรสาวสวยอารมณ์ดีของเรา ที่พาไปตะลุยกองละครเวทีทุ่งสารสะเทือนของเหล่านักศึกษานิเทศศาสตร์ และช่วงสุดท้ายนะคะ พบกับช่วงคนเก่งคนดังสาขาวิชานิเทศศาสตร์ จะเป็นใครกันบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคนเก่งคนดังสาขาวิชานิเทศศาสตร์ พบกับดิฉัน เมธาพร เมธาธีรวุฒิวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคนเก่งคนดังของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ค่ะ และตอนนี้เธอได้นั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้ว ขอต้อนรับไอซ์อาทิตยาศิริวัฒน์ค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาววิทยาศิริวัฒน์ค่ะเอกการประชาสัมพันธ์สาขาวิชานิเทศศาสตร์นะคะคณะวิทยาการจัดการค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากจะขอถามเรื่องนึงเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆ ได้ข่าวว่าไอซ์ได้รับรางวัลพระราชทาน ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงได้รับคะ
ค่ะในส่วนของการได้รับรางวัลพระราชทานนะคะถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากๆเพราะว่าการที่เราจะได้รับรางวัลพระราชทานนี้เนี่ยเราจะต้องมีการคัดเลือกตั้งแต่ระดับคณะ คณะไปยังมหาวิทยาลัยแล้วก็คือเหมือนเป็นการแข่งขันกับของแต่ละคณะด้วยอะค่ะพอหลังจากนั้นก็ได้ไปเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยในการคัดเลือกระดับประเทศ ที่ได้คัดเลือกระดับประเทศมาเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการหมายความว่าเขาจะต้องมีการประเมินคุณลักษณะทั้งห้าด้านอาทิเช่นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านของการศึกษาเล่าเรียนค่ะในเรื่องของการผลงานดีเด่นการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนพูดง่ายๆว่าเอาประสบการณ์มาขายกันน่ะค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คือก็เข้ารับการสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาในระดับเพราะว่าของเราเนี่ยอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาขนาดกลาง ก็มีมีมีเพื่อนจากต่างราชภัฏแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานอื่นที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะก็มาเข้าร่วมในส่วนของการคัดเลือกด้วยแล้วพอหลังจากที่ทราบผลหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆพอทราบผลออกมาก็คือตัวเองเนี่ยได้รับรางวัลจากสมเด็จพระเทพก็เลยถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็น่าภูมิใจมากๆอะค่ะ
ไอซ์ทั้งเรียนทั้งทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายอยากรู้ว่าไอซ์มีวิธีการแบ่งเวลายังไงคะ
ค่ะในเรื่องของการแบ่งเวลาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยค่ะพยายามที่อยากจะให้ทำในสิ่งที่สำคัญก่อนก็คือเริ่มต้นจากการที่เราต้องลำดับความสำคัญให้ตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหรือทำอะไรหลัง พูดง่ายๆก็คือตื่นเช้ามาทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองเสร็จก็จะมีการทำกิจกรรมเรียนคือจะทำไปด้วยแล้วก็มีการรับอาชีพเสริมอีกเล็กๆน้อยๆด้วยก็รับงาน เอ็ม ซี บ้างรับงานพิธีกรด้านนอกบ้างค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คือช่วยงานในมหาวิทยาลัยแล้วก็รวมถึงหน่วยงานข้างนอกด้วย
ค่ะ และในฐานะที่ไอซ์เป็นรุ่นพี่ปีสี่แล้ว ผ่านทั้งงานทั้งกิจกรรมมาก็เยอะนะคะ อยากให้ไอซ์ฝากข้อคิดฝากแนวทางให้กับน้องๆในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยหน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยกำลังมองว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะมันอยู่ที่การปรับตัวของเรามากกว่าซึ่งหลักๆเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราควรตระหนักตลอดก็คืออยากจะอยากจะบอกว่าการเรียนอย่างเดียวเนี่ยสำหรับปัจจุบันนี้มันไม่พอแล้วเราจะต้องมีการพัฒนาตัวเองในหลากหลายด้านซึ่งประสบการณ์เดี๋ยวนี้สำคัญมากๆคนยิ่งมีประสบการณ์เยอะเท่าไรอยากจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี กำลังมองว่าในส่วนที่เรามาเรียนแล้วเนี่ยคือโอกาสที่เราได้เข้ามาเรียนเป็นนักศึกษามันน้อยเพราะฉะนั้นอะไรที่เก็บเกี่ยวได้หรือโอกาสอะไรที่เราไขว่คว้ามาได้เนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยลองเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็ลองลองทำดูค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือวิธีการดำเนินชีวิตที่ดีที่สามารถเป็นแบบอย่างให้น้องๆได้สำหรับใครที่มีไอเป็นต้นแบบก็สามารถนำแนวคิดแนวทางในการปฏิบัติไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ และตอนนี้เราต้องขอขอบคุณไอซ์อาทิตยาศิริวัฒน์ที่สละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับคนเก่งคนดังอีกหนึ่งท่าน แต่ตอนนี้เราต้องโทรหาเขาก่อนค่ะว่าเขาอยู่ที่ไหน รับแล้วค่ะ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตึกคณะวิทยาการจัดการ เราไปหาน้องกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ซิงวาชลธีเข็นสุวรรณนะครับ ขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง คณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์ ภาคพิเศษกสปปเสาร์อาทิตย์ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
ซิงวาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะทำไมถึงเลือกเรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์คะ
ทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศศาสตร์เหรอครับ เป็นเพราะว่าส่วนตัววาเองเนี่ยชอบงานทางด้านนิเทศศาสตร์อยู่แล้วด้วย ทั้งงานด้านวิทยุโทรทัศน์ วิทยุกระจายเสียง การแสดงการร้องเพลง หรือว่าเป็นงานนิเทศศาสตร์แขนงต่างๆ ก็ชอบเหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาได้ทำเนี่ยมันมีความสุขครับ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองด้วย
เราได้ข่าวว่าน้องซิงวาได้รับเลือกเป็นหนึ่งในนักแสดงของละครเวที ทุ่งสารสะเทือน อยากทราบว่าเป็นมายังไงคะน้องถึงไปแสดงได้
อืมส่วนตัววาเราชอบการแสดงอยู่แล้วด้วยครับ ก็อยากจะหาโอกาสให้ตัวเองครับ พอได้เห็นโปสเตอร์ที่พี่ๆเขาแปะประชาสัมพันธ์ไว้ก็เลยรู้สึกว่าสนใจครับ แล้วก็ไป casting พอไป casting เนี่ยก็ผ่านครับ ได้รับเล่นเป็นบทวายโยในละครเวทีทุ่งสารสะเทือนครั้งนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ทราบมาอีกว่าน้องซิงวาได้รับรางวัลเพลงพระราชนิพนธ์ระดับประเทศ ช่วยร้องให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้า ถึงคราวระทมทน โอชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร
หืมเป็นบทเพลงที่ไพเราะมากๆเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม สุดท้ายค่ะอยากให้ซิงวาฝากผลงานให้กับพี่ๆที่ติดตามน้องซิงวาอยู่หน่อยค่ะ
ครับสำหรับผลงานนะครับ ในปีหน้านี้ตัววาเองก็จะลงประกวดร้องเพลงในโครงการ อาเซียน Student Singing Contest ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับ ก็ฝากเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้วาด้วยนะครับสำหรับผลงานอื่นๆ ก็ติดตามได้ทาง YouTube Channel ของสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามผลงานดีๆกันนะคะ เอาละค่ะ ช่วงคนเก่งคนดังสาขาวิชานิเทศศาสตร์ก็หมดลงแล้ว สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า คนเก่งคนดังของเราในวันนี้ คนหนึ่งก็ได้รับรางวัลพระราชทาน และอีกคนหนึ่งก็ได้รับรางวัลเพลงพระราชนิพนธ์ระดับประเทศ เป็นที่น่าภาคภูมิใจของชาวนิเทศศาสตร์มากๆเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ รายการ Varity Comm Art ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ตามกันในช่วง คอมอาร์ต News
เข้าร่วม เอาใหม่ ขอมาอีกหนึ่งได้เยอะเลยค่ะ ได้ทั้งข้อคิดและความรู้จากท่านวิทยากรมากประสบการณ์ค่ะ
เอาใหม่ก็ได้นะเอาใหม่ดีกว่า
เอาใหม่ตรงไหน
อ่ะ
เฮ้ย
พูดไง สวัสดีค่ะ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ